ใต้เตรียมรับมือหย่อมความกดอากาศต่ำ ฝนเพิ่ม 70% ของพื้นที่ ไทยตอนบนเตรียมรับมือพายุฤดูร้อนระลอกใหม่ 3-6 เมษายน 2564 ฝนเพิ่ม 70% ประเดิมอีสาน และไล่ไปทุกภาคตามลำดับ ระวังฝนฟ้าคะนอง ฟ้าร้องฟ้าผ่า ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ พบกันในช่วงเย็นของวันที่ 31 มีนาคม 2564 เป็นไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ ภาคไหนมีฝนกันบ้าง ภาคไหนมีอากาศร้อน อากาศร้อนจัด บริเวณพื้นที่ไหนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น อย่าลืมรายงานสถานการณ์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ โดยล่าสุดนะครับ เมื่อเวลาประมาณ 18 นาฬิกาของวันนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ประจำวันที่ 31 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง 11 จังหวัด บริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนนะครับ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ในวันนี้นะครับ จะมีฝนทั้งหมดด้วยกัน 5 ภาค บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดสกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา และบุรีรัมย์ ส่วนภาคกลาง บริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี และนครสวรรค์ ส่วนภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี นครนายก ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามัน บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา ต่อไปนะครับ เราจะมาดูฝนจากโมเดล ECMWF Windy.com โหมดฝนฟ้าผ่า โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 20 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ โดยกลุ่มฝนจะเริ่มบริเวณภาคใต้นะครับ ที่บริเวณเกาะ 2 3.7 มิลลิเมตร บ้านแม่หาด 1.1 มิลลิเมตร สุราษฎร์ธานี 4.1 มิลลิเมตรนะครับ และบริเวณสุราษฎร์ธานีจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ที่บริเวณท่าชนะ 3.7 มิลลิเมตร ขนอม 2.2 มิลลิเมตร คุระบุรี 1.6 มิลลิเมตร ตะกั่วป่า 1.3 มิลลิเมตร บ้านนาสาร 1.6 มิลลิเมตร พังงา 0.7 มิลลิเมตร ภูเก็ต 0.6 มิลลิเมตร กระบี่ 0.3 มิลลิเมตร ทุ่งใหญ่ 0.3 มิลลิเมตร บ้านศาลาด่าน 0.1 มิลลิเมตร ตรัง 0.3 มิลลิเมตร ต่อไปนะครับ เวลาประมาณ 23 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน จะให้มีฝนประปรายนะครับที่บริเวณภาคใต้ โดยจะมีนะครับที่บริเวณเกาะ 2 1.2 มิลลิเมตร สุราษฎร์ธานี 0.4 มิลลิเมตร ตะกั่วป่า 0.1 มิลลิเมตร ภูเก็ต 1.1 มิลลิเมตร ตรัง 0.1 มิลลิเมตรนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบน จะมีฝนได้ในบางพื้นที่นะครับ ไม่ทุกพื้นที่ โดยในระยะนี้นะครับฝนจะเน้นบริเวณภาคใต้ เนื่องจากนะครับมีบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นนะครับ บริเวณเหนือเกาะสุมาตรานะครับในขณะนี้กำลังเคลื่อนตัวอย่างช้าๆนะครับ มุ่งหน้าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ก็ขอให้จับตากันต่อนะครับ ถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรเกี่ยวกับหย่อมความกดอากาศต่ำ ทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะรีบแจ้งให้ทุกท่านรับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับผม ต่อไปเทียบเคียงโหมดฝนพายุสายฟ้านะครับ โมเดล ECMWF windy.com ในวันพรุ่งนี้ 1 เมษายน 2564 ฝนจะเน้นบริเวณภาคใต้ ภาคอีสานตอนล่างบางพื้นที่ 2 เมษายน 2564 ฝนจะเน้นบริเวณภาคอีสาน ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันตก รวมถึงภาคตะวันออก 3 เมษายน 2564 ฝนทั่วประเทศนะครับ 4 เมษายน 2564 ฝนทั่วประเทศนะครับผม 5 เมษายน 2564 ฝนทั่วประเทศนะครับ 6 เมษายน 2564 ฝนกระจายทั่วประเทศ 7 เมษายน 2564 ฝนมีแนวโน้มกระจายทั่วประเทศ 8 เมษายน 2564 ฝนทั่วประเทศนะครับ แต่จะตกในบางพื้นที่ 9 เมษายน 2564 ฝนทั่วประเทศนะครับ โดยรวมนะครับตั้งแต่ในวันที่ 2 เมษายน 2564 เป็นต้นไป ฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับบริเวณทั่วประเทศ โดยปริมาณฝนนะครับตั้งแต่ประมาณ 40-60% นะครับ ฝนทั่วประเทศก็จริงนะครับ แต่ไม่ได้ตกในทุกพื้นที่ 100% แต่เกณฑ์ส่วนมากฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับในทุกภาค แต่ไม่ทุกจังหวัดไม่ทุกพื้นที่นะครับ เนื่องจากในช่วงนี้ยังเป็นฤดูร้อนอยู่นะครับ อาจจะมีในบางพื้นที่ที่ฝนยังไม่ตก ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา โดยคาดหมายลักษณะอากาศ 31 มีนาคมถึง 6 เมษายน 2564 ในช่วงวันที่ 31 มีนาคมถึง 2 เมษายน 2564 นะครับ ความกดอากาศต่ำจากความร้อนจะแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน จะทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อน อากาศร้อนจัดจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำจากทะเลอันดามันนะครับ มีกำลังแรงขึ้น จะทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ โดยทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตร จึงขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักไว้ด้วยนะครับ ส่วนชาวเรือบริเวณทะเลฝั่งอันดามัน ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือเล็กบริเวณทะเลฝั่งอันดามันขอให้งดออกจากฝั่ง ส่วน 3-6 เมษายน 2564 จะมีมวลอากาศเย็นนะครับจากประเทศจีน หรือบริเวณความกดอากาศสูงแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณไทยตอนบน นอกจากนั้นแล้วนะครับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในขณะที่อากาศบริเวณประเทศไทยตอนบน จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยลักษณะเช่นนี้นะครับจะทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ลักษณะของพายุนะครับจะเป็นฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง จะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง รวมถึงฟ้าผ่า โดยจะเริ่มจากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนเป็นอันดับแรก ส่วนภาคอื่นๆ จะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป ส่วนภาคใต้นะครับ ลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้น ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น ขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา รวมถึงสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง เกษตรกรขอให้เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่อาจจะเกิดขึ้นต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยนะครับ โดยล่าสุดนะครับในวันนี้มีประกาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ซึ่งออกมาประกาศแจ้งเตือนนะครับเป็นฉบับที่ 2 ในเวลาประมาณ 12 นาฬิกาของวันนี้ โดยเตือนในเรื่องของฝนตกหนักและคลื่นลมแรง เนื้อหาใจความของประกาศนะครับ ในวันที่ 31-2 เมษายน หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงจะพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณทะเลฝั่งอันดามัน ประกอบกับจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันนะครับจะมีกำลังแรงขึ้น จะทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ โดยจะเน้นบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลฝั่งอันดามันจะมีกำลังแรง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่า 2 เมตรนะครับ ชาวเรือเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ ส่วนเรือใหญ่นะครับขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆ จากทางราชการ รวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยา มาแจ้งให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องครับผมขอบคุณครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ 31-2 เมษายน อากาศร้อนถึงร้อนจัดจะเข้ามาปกคลุมนะครับ และจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้นได้ในตอนกลางวัน ฝนจะเกิดขึ้นเล็กน้อยในบางแห่ง ส่วน 3-6 เมษายน 2564 ฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ฝนจะเพิ่มขึ้นเป็น 60-70% ของพื้นที่ จะมีลมกระโชกแรงและจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ ส่วนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 31 มีนาคมถึง 2 เมษายน อากาศจะร้อนถึงร้อนจัดจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีฝนเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่แต่เป็นฝนเล็กน้อยนะครับในระยะนี้ ส่วน 3-6 เมษายนนะครับ ฝนจะเพิ่มมากขึ้น จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พัดนำฝนเข้ามา 40-60% ของพื้นที่นะครับ จะมีลมกระโชกแรงและจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองนะครับ ส่วนบริเวณภาคกลาง 31 มีนาคมถึง 2 เมษายน 2564 จะมีลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดนำฝนเข้ามา 10% ของพื้นที่นะครับ ในช่วงกลางวันก็จะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดและจะมีฟ้าหลัวเกิดขึ้น ส่วน 3-6 เมษายน ฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ จาก 10% ของพื้นที่ จะเพิ่มขึ้นเป็น 40-60% ของพื้นที่นะครับ จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันออก บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองลมจะกระโชกแรง และจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ ส่วนบริเวณภาคตะวันออก 31 มีนาคมถึง 2 เมษายน 2564 อากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนอาจจะเกิดขึ้นเล็กน้อย 10% ของพื้นที่นะครับ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนนะครับในช่วงวันที่ 3-6 เมษายน ลมจะเปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันออก พัดนำฝนเข้ามานะครับ จากฝน 10% ของพื้นที่ จะเพิ่มขึ้นเป็น 40-60% ของพื้นที่นะครับ บริเวณที่มีฝนตก จะมีฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่า โดยลมที่พัดเข้ามานะครับ จะเป็นลมกระโชกแรง และจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อไปบริเวณภาคตะวันออก จะมีฝนนะครับ 40-60% ของพื้นที่ตลอดช่วงเลยนะครับ ในช่วงนี้ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วน 31 มีนาคมถึง 2 เมษายน ลมจะเปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันออกนะครับ พัดฝนเข้ามา 40-60% ของพื้นที่นะครับ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก 31 มีนาคมถึง 2 เมษายนนะครับ ฝนจะเกิดขึ้น 40-70% ของพื้นที่นะครับ ฝนจะตกหนักในบางแห่ง จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วน 3-6 เมษายนนะครับ ลมจะเปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันออก จะพัดนำฝนเข้ามานะครับ แต่ฝนจะลดลงจากเดิม 40-70% ของพื้นที่ จะลดลงเหลือ 30-40% ของพื้นที่นะครับ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ส่วนบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูง 1 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 31 มีนาคมถึง 2 เมษายน อากาศจะร้อนจะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนจะพัดนำเข้ามานะครับ 10% ของพื้นที่ ส่วน 3-6 เมษายน 2564 ฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ จาก 10% ของพื้นที่ จะเพิ่มขึ้นเป็น 40-60% ของพื้นที่ บริเวณที่มีฝนจะมีลมกระโชกแรง จะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับ จากการพัดนำเข้ามาของลมตะวันออก
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ